ไห้บึงโอ้แซปลีนั่น,นบร่ได้กินเลยไม่มาแล้บสบายดีพี่น้องมืนนี้เด้พอดีได้ป้ามาวันเสารลาป,ป้า เฮ้ได้ปลาปลาอย่างปลาหนวน,นจ้เคาเจ้าเอิญปลาชิมาเฮ็ิลาบเฮลาบกินกะตโตัวกระกองตามตัแต่ใหม่ใหม่ม,มปลาอย่งอ่อนอได้ไหมไหมนี่เดลาบเนี่ยชิมาเฮ็ิลาบมึงเฮลาบกิน,นกัน มีขมกอะไรนะมีขู่พับวัวฆาจุวมไปเลยเลยนะตั้งมันไปเลยเลยลนยะจนกว่ามันจะเนี่ยอีก ตุมดำงูมันเนียวเนาะตุ่มดำนิดนึงไห้เป็นเออเอามาเด้อพี่น้องเด้อพอดีเฮ็ดแล้วแล้วอันนี้ก็เป็นต้มปลาอันนี้ก็ลาบเนาะพอดีเฮ็ดแล้วแล้วเขาเนียวมันฮอนเขาวแก่นหน่อยแก่นหน่อยมาแต่บ้านเนี่ยมาแต่บ้านเกิดข้าวแก่นหน่อยหอม,หอม กินลาปลาบ้างบ้างก่นอนลองลาปลาอันเนี้เนิเ่บน,นี้หวยไปอผักอะไนี่ผักมลำบ้าน,นี้นีลาปลาของวันนี้มันต้มปลาจินต้มปลามือกัน ตำมปลาบริไทยเบื้องเนาะทำอินเนาะนี่เอาหัวปลาหัวปลาพวกดุปลามาต้มต้มแป๊บเดียวนึงกันมาเนาะมาด้ึ่เนาะแซ่บแซ่บแซ่บลองอีกคำหนึ่งเนาะนี่เนาะเข้ากันขนาดโอ้กอีกคำหน่อยากกันคุยได้เนาะนี่งมาบ้า

nhiều mình này <laughs> <laughs> thầm วานนั้นเรายไปจับมากันะจะกินที่แบบเด็กกว่าก,กนร้าไหนวะ ฝากติดตามสองเบาคันแชนแนลให้แนะ่จะมีคลิปใหม่ๆลงมาตลอดเนี่ยหรอกแตงกินแตงมากแตงโคกินนี่แหละแล้วลก็ดินไปเที่ยวฝากติดตามฝากกดไรสุดแซ่แนะ่สองทาง YouTube เลยเนะ